สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนทการศรีงาม เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์แลบ TLC Udon Lab Center จังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงอาการลองโควิด อาการลองโควิดถามว่าพบได้บ่อยแค่ไหน จากข้อมูลองค์กรอนามัยโลกหรือ WHO รายงานระบุเบื้องต้นพบว่าผู้ป่วยโควิด 2019 ประมาณร้อยละ 10 ถึง 20 จะยังคงมีอาการเรื้อรัง เป็นระยะเวลาหลายสัปดาห์ หรือหลายเดือนหลังจากที่ติดเชื้อแบบเฉียบพลันนะคะ อาการเหล่านี้ถามว่าเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ตอนที่ผู้ป่วยฟื้นตัวขึ้นมานะคะ จากการติดเชื้อ หรืออาจเกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มป่วยและยังคงไม่หายไป อาการเหล่านี้มักผันผวนและกลับมาเป็นได้ใหม่อีก ภาวะลองโควิดสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนที่เคยติดเชื้อโควิด 2019 แม้ว่าในบางรายอาจจะมีอาการเพียงเล็กน้อย หรือในบางรายอาจจะแทบจะไม่มีอาการเลย ก็สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ ส่วนอาการที่พบได้บ่อย มีประมาณอยู่ 3 อย่างค่ะ อย่างที่ 1 ค่ะ หายใจไม่อิ่ม 2. สมองล้า 3. อ่อนเพลีย ส่วนอาการที่พบไม่บ่อยเท่า ได้แก่ แน่นหน้าอก มีปัญหาในการพูด วิตกกังวล ซึมเศร้า ปวดกล้ามเนื้อ มีไข้ สูญเสียการได้กลิ่น และการได้รับรส ขออนุญาตย้ำนะคะว่า อาการลองโควิดสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนที่เคยติดเชื้อโควิด 2019 TLC Udon Lab Center จึงมีการจัดตั้งโปรแกรมตรวจเช็คและฟื้นฟูสุขภาพ หลังจากที่ติดเชื้อโควิด 2019 สามารถเข้ามาใช้บริการได้ตลอดนะคะ TLC Udon Lab Center สวัสดีค่ะ